สำหรับวันนี้นะคะพิเศษนิดนึงค่ะ คุณผู้ปกครองที่รักนะคะ รวมถึงน้องๆเองที่กำลังมองหาสถานที่ดีๆนะคะ กับการที่จะเล่าเรียนในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราชอบ หรือเป็นสิ่งที่เราตามหานะคะ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับสาขาวิชาการตลาด คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้เรื่องของการตลาดสำคัญมากๆ ใครๆก็ตามหาการตลาด น่าจะเป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่ เอ ไอ แย่งงานไม่ได้ หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าในระบบที่ตอนนี้มีการซื้อขายออนไลน์กันเยอะมาก หลากหลายแม่ค้าออนไลน์นะคะ ไม่ต้องเรียนก็ทำได้ไหมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาถามกันนะคะกับอาจารย์ปฐมพงษ์บำเริบนะคะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาด คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปฐมพงษ์ค่ะ
สวัสดีครับ คุณนิตา
เกริ่นมาซะเยอะค่ะอาจารย์ค่ะ ยังอยู่ในสายการตลาดใช่ไหมคะ
ยังอยู่ในสายการตลาดและคิดว่ายังอยู่ในสายการตลาดอีกยาวนานครับ เพราะว่า
นี่
ถ้าเรามองง่ายๆ การตลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบชีวิตประจำวันเนาะ
ค่ะ
แล้วมันสามารถประยุกต์ได้ใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิตของเรา ถ้าเด็กๆที่เรียนการตลาดมากับคุณครูนะครับ
อืม
เราจะสอนว่าการตลาดเนี่ยมันรวมไปหมายถึงคนได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเสียง เอ๊ะ บางคนทำไมหิวแสงเป็นต้นไม้หรอทำไมบางคนชอบออกสื่อ
อ๋ อ พี่ตาคิดว่าคำว่าการตลาดเนี่ยนึกถึงแบบว่าการซื้อขายการเป็นเซลล์
ไม่
ดูแผนของบริษัทในเรื่องของการตลาดต่างๆ มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกคะอาจารย์
มันไม่ใช่แค่นั้นครับ การตลาดเนาะมันก็หลากหลายความหมาย แต่ความหมายที่คนมักจะจดจำแล้วก็คอนเซ็ปต์เนี้ยไม่ค่อยถูกเปลี่ยนตามกาลเวลา ก็คือคอนเซ็ปต์ของอาจารย์ฟิลิปคอตเลอร์ ซึ่งแกเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์นนะครับ แกบอกว่าการตลาดคือกระบวนการกระบวนหนึ่ง เป็นเป็นวิธีการเนาะที่ทำให้สินค้าและบริการเนี่ยมันเคลื่อนย้ายจากผู้ผลิตไปสู่มือผู้บริโภค
ค่ะ
ไอ้คำว่าสินค้าและบริการเนี่ยชื่อเสียง
อืม ค่ะ
การให้คำปรึกษา การทำ content creator
ค่ะ
การขายของ
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมไปในนั้น
ครอบคลุมหมด อย่างนี้นี่น้องๆที่ฟังอยู่ คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังหาลู่ทางการเรียนให้กับลูกไปแนะนำลูกเนี่ย เราจะต้องสำรวจตัวเองยังไงคะว่าเราควรจะมาสายการตลาดหรือว่าจริงๆแล้ว คนทุกคนควรจะมีความรู้เรื่องของการตลาด เอาไว้ในชีวิตของเรา เพราะว่าไม่ว่าทำอะไรมันก็ต้องใช้การตลาดทั้งนั้น
โอ้ย อันนี้คืออยากให้กระทรวงศึกษาธิการได้ยินสิ่งนี้มากๆ เราคงเคยได้ยินเนาะว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับ
ค่ะ
เขาจะบรรจุวิชาในเรื่องของการวางแผนการเงินให้เด็กเรียนตั้งแต่ประถมเลย
ค่ะ
ซึ่งใน สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา มันก็จะเป็นกรณีหลักในในในแวดวงการศึกษาบ้านเรา แล้วก็ตามสื่อโซเชียลต่างๆ อันนี้ผมขอเสริมเนาะว่าประเทศที่เจริญแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นประเทศที่แบบค่อนข้างพัฒนาไวอย่างหลายๆประเทศอย่าง hot issue เลยก็คือคงจะหนีไม่พ้นกรณี soft power K-pop เนาะเกาหล
เกาหลีอ่าค่ะ
ี อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการตลาดเต็มๆ
ค่ะ ซึ่งถามว่าตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงในเรื่องของ Soft Power จากประเทศเกาหลีเนี่ย เห็นชัดมากๆในช่วงของโควิด สิบเก้า เรียกได้ว่าเรื่องของการตลาดซื้อขายต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
ล่มสลายกันเกือบหมด แต่ทุกคนที่กักตัวเองอยู่ที่บ้าน
ครับ
<laughs> ทุกคนที่ work from home ทุกคนที่
โอ้
แบบว่าเราต้อง stay home เพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อ
อือหือ
เราดูอะไรคะ
อืม
ซีรีส์เกาหลี
ซีรีส์เกาหลีแล้วทำไมมันก็มีซีรีส์จีน
ค่ะ
ซีรีส์อินเดียซีรีส์ไทยแล้วทำไมเกาหลีถึงบุกตลาดโลกได้ บี ที เอส ดังมากในอเมริกาสินค้าเกาหลีตีตลาดอเมริกาตีตลาดยุโรป
ค่ะ ค่ะ
คือฝั่งเอเชียบ้านเราเนี่ยคงจะชินถ้าใครที่เคยได้สัมผัสซีรีส์เกาหลีเนี่ยเขาจะมีวิธีการรูปแบบการนำเสนอซึ่งแตกต่างจากซีรีส์ญี่ปุ่นซีรีส์จีนหรือแม้กระทั่งของเราเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่มันคือเรื่องของการตลาดแล้วก็แม่ค้าออนไลน์ท่านหนึ่งในสมัยนี้นะครับแม่ค้าออนไลน์ที่ไลฟ์ขายของครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างรายได้เนี่ยแปดหลัก
ค่ะ อะโถไม่กี่นาที
รายหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
ไม่กี่นาทีคือพันล้านอ่ะ
โอ้ นี่แปลว่าเขามีการตลาดอยู่ในตัวเลยนะ
ถูกมันเป็นเรื่องการตลาดนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนไลฟ์แล้วจะขายของได้แบบนั้นนะ
จริงค่ะ
มันมีวิธีการและมันมีทฤษฎีแม่ค้าออนไลน์ท่านนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เรียนมาแต่
เขา อืม
เขาค้นพบวิธีการด้วยการลองถูกและลอง
ถูก ค่ะ เขาบอกว่าเขาเรียนรู้จากคนซื้อ คนซื้อเนี่ยเป็นคนสอนเขา
อ่ะถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าหนูเรียนการตลาดนะครับมันจะมีรายวิชาหนึ่งที่หนูจะต้องเรียนนั่นคือวิชาพฤติกรรมผู้บริโภคหนูไม่ต้องไปเรียนเรื่องของการตลาดหนูไม่ต้องหนูไม่ต้องไปหัดสังเกตเองแบบแม่ค้าออนไลน์ท่านนั้นแต่ว่าหนูได้เรียนโอกาสที่หนูลองแล้วจะถูกมากกว่าผิดเนี่ยมันมีมากกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มันช่วยเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
หลายคนที่คิดว่าฉันไม่ต้องเรียนก็ได้ปริญญา ฉันก็ออกไปขายออนไลน์เลย ฉันก็จะแบบขายได้เงินเยอะๆเลย มันก็คงจะไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ทุกคนครับแล้วก็การเรียนเนี่ยเปรียบเสมือนแผนที่นำทางแล้วกันเนาะ
ค่ะ
การเรียนการตลาดในการทำธุรกิจนะครับ
ค่ะ
เปรียบเสมือนเรามี Google Map เรารู้ว่าอีกห้าร้อยเมตรเราควรจะเลี้ยวขวา
ค่ะ
หรือถ้าไปทางนี้รถมันติดนะเราควรจะเลี่ยงไหมเราต้องไปยังไงให้ถึงจุดหมายปลายทาง
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าหนูไม่ได้เรียนเลยหนูก็อาจจะไปถึงจุดหมายปลายทางแต่เวลาเมื่อไหร่ไม่รู้หรือบางคนก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลย
อืม ค่ะ
บ้านอยู่มหาไทยไปซาฟารีไปยังไงอะ
<laughs> Google Maps <laughs>
ถ้าไม่มี Google Map อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่านป้ายตามทางก็อาจจะหลงไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีนึงเฮ้ยทำไมเราเจอมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือว่าบางทีเราเจออื่นๆเราเจอวัดจุฬามณีอ้าวเรามาอยู่สมุทรสงครามได้ยังไงจะไปซาฟารีเวิลด์
อ๋อ เออ <chuckles> ค่ะ
แต่ถ้าเรามี Google Map โอกาสที่เราจะไปไม่ถึงเนี่ยมันก็น้อยถามว่า
ค่ะ
Google Map พาเราหลงได้ไหมตอบตอบเลยว่าได้
ได้ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ถูกไหม แต่มันแค่เป็นเครื่องมือช่วยการที่หนูมีความรู้ก็เหมือนกัน
ถูกค่ะ อืม ค่ะ
มันจะช่วยนำพาให้เราเนี่ยไม่หลงทิศและเพิ่มความเป็นไปได้ที่จะนำพาธุรกิจหรือชีวิตของเราเนี่ยไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างที่เราต้องการ เราก็การตลาดเนี่ยเป็นเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภค อันเนี้ยสำหรับคนที่เหมาะก็คือคนที่ชอบสังเกตพฤติกรรมของคนค้าออนไลน์ท่านนั้นนะเขาก็รู้เพราะว่าเขาสังเกตพฤติกรรมลูกค้า
ค่ะ อืม
เขาเรียนรู้จากลูกค้า ลูกค้าเป็นคนบอก
ค่ะ
แต่บางคนลูกค้าบอกก็ไม่สนใจไงไม่ปรับก็จะ
อืม
ไม่ได้ อันนี้ก็บอกต้องบอกเลยว่าถ้าใครน้องๆคนไหนที่ไม่ชอบการเข้าสังคมไม่ชอบการ communicate ค่อนข้างเก็บตัวก็อาจจะไม่เหมาะกับสาขาการตลาดเนาะแต่ว่าในคณะนี้ก็ยังมีสาขาอื่นๆอีก
อืม
ซึ่งครูอาจจะแนะนำตอนที่แบบช่วงปิดรายการแล้วว่าเอ้ยเรามีอะไรบ้าง
อืม
แล้วแต่ละสาขาเนี่ยมันจะเด่นเหมาะกับ character หรือความชื่นชอบประมาณไหนมากกว่ากัน
ค่ะ ค่ะ แต่เอาจริงๆพอพี่นิตาฟังท่านอาจารย์พูดแบบนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าเรื่องของการตลาดเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวเรามาก ไม่ว่าเราจะทำสาขาวิชาชีพใดๆก็ตาม ถ้าเรามีความรู้ทางด้านนี้ มันก็อาจจะช่วยทำให้เราแบบว่าประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งหวังได้ง่ายขึ้น และอย่างพี่นิตาก็จะรู้สึกว่าการที่เราได้เรียนในรั้วมหาวิทยาลัยอะค่ะ สมมุติตอนนี้เราบอกตัวเองว่า
ครับ
ฉันจะเป็นนักการตลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอะไรประมาณนี้ แต่ถึงเวลาเราเข้าไปเรียนปุ๊บปีหนึ่งอืมก็ยังสนุกสนานอยู่กับวิชาพื้นฐาน
อือหือ
พอเข้าปีสองปุ๊บเอ๊ะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันเหมือนทำให้เราได้เรียนรู้ตัวเอง
อือหือ
แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าอย่างที่ท่านอาจารย์บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะว่าถ้ามาเป็นลูกศิษย์ของที่มหาวิทยาลัยที่คณะจริงๆแล้วน่าจะมีการ
ครับ
บอกว่าเราไม่ชอบแบบนี้แต่เราน่าจะไปแบบนี้ได้หรือเปล่ามาเราจะมีแบบ
มีมีบอกมีบอก
ทางเลือกให้กับเด็กๆใช่ไหมคะ
มีทางเลือกครับ เราก็คือเนื่องจากเราเป็นมหาวิทยาลัยเปิดเนี่ยหนูสามารถโอนย้ายสาขาได้ ถ้าหนูรู้สึกว่าไม่ชอบเนาะเราก็การโอนย้ายสาขา
ค่ะ
ถ้ามันอยู่ในหลักสูตรเดียวกัน เป็นบริหารธุรกิจเหมือนกันเนี่ยปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตเนี่ยเหมือนเหมือนกันเนี่ยหนูสามารถ transfer เกรดไปได้เลย
อืม
โดยไม่ต้องไปเรียนใหม่ หนูก็อาจจะไปเรียนเพิ่มเก็บรายวิชาเพิ่ม ในสาขาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเรียน
ค่ะ
แต่จากสถิตินะ ส่วนมากจะมีเด็กย้ายมาจากสาขาอื่นมากกว่า
มาหาเรา
น้อยมากเด็กที่เรียนการตลาดเราย้ายออกไม่มีเลยแทบไม่เจอ
ค่ะ
มหาลัยอื่นก็ไม่เจอเหมือนกันนะ เพราะว่าการตลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุกนะ
ค่ะ
เอาง่ายๆการตลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันใช้ได้ผลในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันเราอะ
ค่ะ
ผมถามพี่นิตาเลยเนาะ
ค่ะ
เกลือหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยราคาประมาณกี่บาท search Google ตอบได้ ถ้าเป็นเด็กๆ
ค่ะถ้าเป็นพี่นิตาก็จะบอกว่าเกลืออะไรคะดอกเกลือหรือว่าเกลือสมุทร <laughs>
เกลือเกลือดอกเกลือแล้วกันเนาะเกลือดอกเกลือหนึ่งกิโลกรัมเรา search Google มาตอบเราเอาราคากลางดอกเกลือ
อา ค่ะ
หนึ่งกิโล
ถ้าเป็นดอกเกลือแถวสมุทรสาครเขาขายกันทีสามกิโลห้ากิโลค่ะ
อืม อืม
<laughs> ก็เป็นถุงใหญ่ก็จะเป็นถุงละห้าสิบบาทประมาณสามกิโล
เนาะ ใช่ไหม
แล้วก็ถ้าซื้อเยอะๆก็จะถูกลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถูกต้องด้วยราคาประมาณนี้จริงๆ
ค่ะ
ก็คือแบบแพ็กเกจดีหน่อยก็จะอ่ะเป็น
สูงไปอีก
ถูกต้องครับมีตั้งแต่แบบแปดสิบหกสิบห้าแต่ราคาก็จะอยู่ประมาณเนี้ยครับห้าสิบห้าบาทต่อเกลือเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สามกิโลผมคิดคร่าวๆเลยเป็นกิโลละประมาณสิบกว่าบาทแล้วทองคำหนึ่งกิโลกรัมล่ะ
โอ้โฮ ตอนนี้แพงมาก หนึ่ง กิโลกรัมไม่ใช่
ถูก
หนึ่ง บาทนะคะ หนึ่ง กิโลกรัมนี่คือแบบตั้งกี่บาทกว่าจะได้ หนึ่ง กิโลกรัมอะ <chuckles>
ถูกทองคำหนึ่งกิโลกรัมลองลอง search ดูเนาะ
ค่ะ
หนึ่งแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าข้อมูลที่เราหาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ได้คัดกรองมาให้เรานะ
ใช่ๆ
เราต้องพิจารณาเบื้องต้นก่อนทองหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับหกสิบห้าจุดหกบาท
ค่ะ โอ้โฮ หกสิบห้าจุดหก บาท คูณ ตอนนี้น่าจะใกล้ ๆ สามหมื่น แล้วไหม โอ้น่าจะแพงมากๆอยู่
ผมคูณไปที่สองหมื่นแปด
แพงอยู่
คูณคูณไปที่สองหมื่นแปดเนาะประมาณเนี้ยประมาณราคาประมาณนี้แล้วแต่วันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยบาทแต่เกลือรู้หรือไม่ว่าครั้งหนึ่งเกลือหนึ่งกิโลกรัมเคยมีมูลค่ามากกว่าทองหนึ่งกิโลกรัมสมัยโรมันเลยครับคือที่มาของคำว่า salary มีรากศัพท์เป็นภาษาละตินจากคำว่า salt เพราะว่าอะไรเพราะแต่เพราะแต่ก่อนเขาไม่รู้จักวิธีการทำเกลือมันก็เลยเป็นของหายาก
ทำไมแพง อืม ค่ะ
เหมือนเหมือนพลาสติกหนึ่งกิโลกรัมกับทองหนึ่งกิโลกรัมเราหาอะไรได้ง่ายกว่ากันพลาสติกแล้วเพชรหนึ่งกิโลกรัมล่ะแพงกว่าแน่นอนต้องหายากกว่าทองนี่นี่เป็นเรื่องการตลาดนะเพราะว่าการตลาดเราเนี่ยถ้าถ้าเด็กๆที่เรียนกันเนี่ยเราจะมีชุดเป็นชุดเครื่องมือทางการตลาดอันหนึ่งเราจะเรียกว่าส่วนผสมทางการตลาดอันนี้นี่คิดมาจากปลายทศวรรษที่ห้าสิบเลยและทุกวันเนี่ยทุกคนก็ยังใช้อยู่เราจะเรียกส่วนนี้ว่าเวลาสินค้าหรือบริการห้างร้านอะไรก็แล้วแต่เวลาเขาจะทำอะไรออกไปขายเนี่ยเขาจะคำนึงถึงสี่ตัวนี้นั่นคือ
ค่ะ อืม
product ก็คือสินค้าหรือและบริการรวมรวมไปด้วยนะครับราคาช่องทางการจัดจำหน่ายแล้วก็ตัวโปรโมชั่นการส่งเสริมการตลาดมันจะต้องเขาเรียกอะไรมีความแบบสอดคล้องกันฉะนั้นสินค้าและราคาเนี่ยมันสัมพันธ์กันราคาคืออะไรราคาคือมูลค่าของสินค้าที่วัดที่อยู่ในรูปของตัวเงิน
อืม ค่ะ
เหมือนกาแฟบางแก้วอ่ะขายได้ราคาสองร้อยกว่าบาทแต่บางแก้วขายได้สามสิบผมเชื่อว่ากาแฟบางบางบางแก้วอ่ะทำสูตรเหมือนเลยนะแต่ไม่สามารถขายได้ราคานั้นนี่ก็เป็นเรื่องของการตลาด
ค่ะ อืม
อืมเพราะว่าว่าการตลาดเนี่ยมันเป็นวิชาที่มันมีพลังนะมันทำให้แบบคนเชื่อและการตลาดที่มีพลังสูงสุดอ่ะมันจะสามารถสร้างมูลค่ากับสิ่งของที่แทบเรียกเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีค่าเลยให้มีค่าที่แบบเป็นอนันต์อย่างได้ตัวอย่างเช่นพระเครื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมเป็นเรื่องของการตลาดล้วน
อืม เราไม่รู้มาก่อนเนาะ <chuckles>
ๆอืมพระเครื่องเนี่ยเป็นก็คือเป็นเป็นมวลดินนะครับถามว่าต้นทุนกี่บาทกันเชียวแต่ว่าพระพระพระเครื่องพระกิ่งดังๆพระสมเด็จวัดสุทัศน์พระสมเด็จวัดระฆังสามสิบล้านสี่สิบล้านนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมาจากความเชื่อล้วนๆดีเจท่านหนึ่งเคยบอกว่า
อืม
อะไรก็ตามถ้าเราเชื่อนะแล้วเราพูดเรื่อยๆถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการแล้วเราพูดมันซ้ำๆเดี๋ยวเราก็จะเป็นจริงนี่เป็นเรื่องของการตลาดเคยไหมแบบพูดซ้ำอะหรือบางทีสินค้าเนี้ยไม่มีแล้วแต่คนก็ยังนึกถึงสินค้าตัวนี้อยู่อย่างผงซักฟอกยี่ห้อหนึ่งเรายังนึกถึงยี่ห้อที่มัน
อืม ค่ะ ค่ะ
discontinue ไปแล้วจากตลาดอยู่เหมือนกัน
ก็จริง
หรือสินค้าบางอย่างแทบจะไม่ปรับปรุงสูตรเลยแต่ทำไมยังขายได้อยู่ในตลาด
ก็แปลกเหมือนกัน
เออพอปรับสูตรปุ๊บขายได้ดีเลยอันเนี้ยเวลาอาจจะไม่พอเนาะเพราะมันเป็นเรื่องแบบ detail รายละเอียด
ค่ะ แต่ก็ให้รู้ไว้
แต่สังเกต แต่สังเกตไหมมันมี trick นะครับสำหรับพ่อค้าหรือแม่ค้าออนไลน์
<chuckles> อยากรู้ขึ้นมาทีเดียว
จริงๆ
แต่ว่าจริงๆ มีความรู้สึกว่าคนที่เรียนนะคะ เหมือนเรามีทฤษฎีมาแล้ว ก็เหลือที่เราจะลงมือปฏิบัติ
อ่ะ
แต่เชื่อว่าเราจะได้ลงมือปฏิบัติตั้งแต่ที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย
ถูกต้อง
มันก็ทำให้เราเหมือนกับว่าเวลาที่เราจะเริ่มต้นออกไปทำอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวเรื่องกับเรื่องเนี้ย เราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ เหมือนเรามีพื้นฐานมาก่อน
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าเทียบกับคนที่เขาแบบเหมือนกับลองผิดลองถูกกว่าจะไปถึงจุดนั้น
อ่ะ
มันอาจจะก้าวช้าก้าวเร็วกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อได้เปรียบของเด็กสาขาการตลาดเลยนะครับเนื่องจากเราถูกสอนเราเราได้เรียนในเรื่องของการนำเสนอตัวสินค้าแล้วก็การตลาดบางครั้งเนี่ยงานเบื้องหลังเราเละๆเทะๆมากแต่เวลาไปประกวดหรือแข่งขันอะไรกับสาขาอื่นๆซึ่งสาขาอื่นเขาตั้งใจทำเบื้องหลังเยอะกว่าเรานะแต่เรานี่คือเละเทะมากแต่เวลานำเสนอเนี่ยเรากลับชนะเขานี่ก็เป็นเรื่องของการตลาด
อืม อืม อือ ๆ ๆ
ต่อให้ product สินค้าและบริการเราด้อยกว่ากว่าเขาแต่เรามีวิธีการ P ตัวที่สี่ครับโปรโมชั่นการส่งเสริมการตลาดที่ดีกว่ามันกลบได้อีกหรือบางอย่างไม่ต้องมีไม่ต้องมีการส่งเสริมการตลาดหาซื้อยากราคาก็แพงแต่สินค้าขายดีมันก็มีเทคนิคของของสินค้าประเภทนี้เช่นกันซึ่งถ้าใครที่ที่ได้เรียนในสาขาการตลาดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเด็กๆทุกคนจะได้เรียนทฤษฎีพวกนี้หมดจะได้รู้ความลับ
อืม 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 อืมๆ
ว่าทำไมถึงขายดีอืม
เดี๋ยวไปสะกิดถามอาจารย์ทีหลังนะคะ
ได้เลยได้เลยแล้วส่วนตัวเนี่ย
<laughs> นี่ไง นี่เลยค่ะ แปลว่าอย่างนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กๆที่สนใจอยากจะไปเรียนนะคะ สาขาวิชาการตลาดกับอาจารย์ต้องทำอะไรยังไงแบบไหนบ้างคะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเร็วเข้าไปที่เว็บไซต์ อาร์ อี จี ดอท ดี ไอ ยู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ในนั้นนี่ก็จะมีเป็นเว็บไซต์
ค่ะ
สำนักงานทะเบียนและวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีก็จะมีลิงก์หนูกรอกใบสมัครที่นี่สัมภาษณ์อย่างเดียวไม่ต้องยื่น
ค่ะ
portfolio แล้วก็ไม่จำกัดเกรดด้วย
ดีงามค่ะอาจารย์ค่ะ
มาก
แล้วแล้วมีทุนไหมคะ
มีครับผมสำหรับใครที่ได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยฟรีค่าบำรุงการศึกษานอกจากทุนฟรีบำรุงค่าการศึกษาแล้วเนี่ยมันยังมีทุนอื่นๆให้ระหว่างปีอีก
ค่ะ
มีทุนจากสมาคมการตลาดซึ่งในสาขาเนี่ยเด็กในสาขาแทบจะทุกปีเลยได้ทุนจากสมาคมการตลาดซึ่งเป็นทุนให้เปล่านอกจากนี้ยังมีทุนจากกองพัฒนานักศึกษาหรือว่า
อืม ค่ะ
มีเขาเรียกอะไรเป็นเงินทุน support ในเรื่องของการทำกิจกรรม ล่าสุดเราก็มีร่วมมือกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะครับ
อืม
เด็กที่มาร่วมกิจกรรมตัวนี้ก็จะได้ค่าเบี้ยเลี้ยงไปด้วย
อืม
คือซึ่งถือว่ามีรายได้ระหว่างเรียน เราก็ได้ลงมือทำจริง
อืม อ๋อ
หลายๆสาขาเขาจะไม่มีรายได้ประมาณนี้นะ แต่ว่าเหมือนเราอะสอนทางด้านธุรกิจ เราเข้าใจว่าเด็กมาลงทุนมาลงแรงมันมีต้นทุน
ค่ะ
เราก็จะตอบแทน
เหมือนได้ฝึกงานจริง ๆ เหมือนได้ทำงานจริง ๆ อะ แล้วก็มีรายได้ด้วย
ใช่ ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วอย่างงี้เรื่องของการฝึกงานล่ะคะ
เรื่องของการฝึกงานเนี่ย อันนี้เนื่องจากภาวะปัจจุบันนะครับ ก็คือมันเป็นโควิด
ค่ะ
อันนี้ครูยังไม่สามารถตอบได้ตอบร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งนโยบายจากกระทรวงอุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือยังไม่ให้นักศึกษาออกฝึกงาน แต่เชื่อว่าในอนาคตนะ
อืม
เราก็มีการทำความร่วมมือกับสถานประกอบการชั้นนำหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ
ค่ะ
แมคโคร ซี พี โอ
อืม ค่ะ
กลุ่มของ เอ็ม เค Restaurant Minor Food อย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเขายินดีที่จะรับนักศึกษาของเราเป็นอย่างมาก
อืม
หรือว่าใครที่จะไปในสายการเงิน ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยก็เราก็มี แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือที่นักศึกษาเราไปเยอะก็คือในกลุ่มบริษัทที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์ซึ่งซึ่งบริษัทพวกนี้ก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่การตลาดการตลาด
ดีจังเลย
หรือบางคนเองก็ไปประกอบกิจการส่วนตัว ก็เยอะ
ค่ะ เอาจริง ๆ เหมือนสาขาการตลาดอะเป็นที่ต้องการของทุกบริษัทเลยนะ แต่ว่า
เป็นที่ต้องการ
กำลังคิดว่า แล้ว เซลส์กับเจ้าหน้าที่การตลาดเหมือนกันไหมคะ?
ไม่เหมือน
ค่ะ
ก็คือเขาเรียกอะไรมันเป็นงานที่อยู่ใน scope เดียวกันนะครับ แต่
ค่ะ
แต่แต่แต่เซลล์เนี่ยมันเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ขายอะครับเขาก็คือเป็นเสี้ยวหนึ่งของการตลาด
อืม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่การตลาดเนี่ยทำหน้าที่กำหนดกลยุทธ์
ค่ะ
ซึ่ง support sales หมายความว่าก่อนที่จะมีสินค้าให้เซลล์ขายเนี่ย
อือ ๆ
การตลาดจะเป็นคนคิด รูปร่างหน้าตายังไง
อืม
ราคาเท่าไหร่ก็ discussion กันในแต่ละฝ่ายกำหนดนโยบายออกมา
อือๆ ๆ ๆ
ปีนี้มีโปรโมชั่นอะไร จะเล่นจะเล่นโปรโมชั่นฝั่งไหนฝั่งผู้บริโภคหรือฝั่งส่งเสริมกันฝั่งส่งเสริมกันเกิดตัวกลางเขาเรียกขอโทษทีนะครับ
อือ ๆ ๆ ค่ะ
ฝั่งเขาเรียกคนกลางทางการตลาดอีปัวซาปัวหรือวัดบูธวสันต์สังเกตไหม
อือ ๆ ค่ะ
บูธวสันต์แต่ละช่วงเดือนเขาจะมีโปรโมชั่นไม่เหมือนกัน ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าอยู่ในบริษัทโครงสร้างใหญ่นะครับ เขาก็จะมีการคุยกันก่อน
ค่ะ
แล้วก็จะบอกเซลล์แล้วล่ะว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่นแบบนี้ เซลล์ก็มีหน้าที่ทำทำหน้าที่เนี่ยไปเสนอขายตาม
อือ ๆ ๆ
channel ต่างๆ
ค่ะ ก็ทำงานร่วมกัน ค่ะ
ทำงานร่วมกันถูกต้องครับ
อือ ๆๆ
แต่ว่าเซลล์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอาชีพที่ดีคือถ้าคุณขยันเยอะ ปิดยอดได้เยอะ มันได้ผลตอบแทนเลย
ค่ะ ทันที <chuckles> จริง ๆอืม
ทันทีลูกศิษย์ที่สนิทกันคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นเซลล์อยู่รู้สึกแบบ
ค่ะ อืม
อยู่สยามแมคโคร
ค่ะ แต่มีความรู้สึกว่า
ก็เงินเดือนเกือบสี่หมื่นนะ
เห็นไหม แล้ว แล้ว แล้วต่างหากด้วยใช่ไหม?
ก็อ่าเนื่องจากเขาเป็นเซลล์ที่แบบเขาเรียกอะไรเซลล์เนี่ยมันมีสองประเภทนะครับ เป็นเซลล์ที่กินคอมมิชชั่น ยิ่งขยันมากก็ยิ่งได้มากกับเซลล์ที่กิน
อืม
incentive เป็นเงินก้อนน้องเป็นเซลล์แบบกิน
อืม
incentive แต่ว่าน้องได้ค่าโทรศัพท์ได้เงินถ้าเกิดทำถึง target และได้เบี้ยขยันถามว่าเด็กปอตรีจบใหม่
ค่ะ
จบมาปุ๊บได้งานทำเลยนะ
ค่ะ
แล้วตามสถิติไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเด็กมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีโดยเฉพาะสาขาการตลาดมักได้งานทำเลย
ค่ะ
แม้กระทั่งช่วงโควิด งงมาก
อืม ก็น่าจะเป็นการแบบว่าบอกต่อกันด้วยแหละว่า เคยเห็นเด็กจบจากที่นี่มีประสิทธิภาพในการทำงาน
น่าจะหรือว่าเด็กเราก็เขาเรียกอะไรไม่ได้ไปอยู่ในองค์กรที่ใหญ่มาก องค์กรขนาดกลางบ้าง ขนาดย่อมบ้าง ซึ่งซึ่งซึ่งเขาก็อาจจะไม่มีเด็กที่มาจากมอใหญ่สมัครเขาก็เลยค่อนข้าง welcome กับเรา
ค่ะ อืม แต่จริง ๆ แล้วมีความรู้สึกว่า ถ้าจะเป็นเซลส์แล้วรู้เรื่องการตลาด
อือฮึ
หรือเป็นคนที่เป็นการตลาดแล้วรู้เรื่องของการขายด้วย ก็น่าจะทำให้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
โอ้ย work
เพราะว่าจริง
ถูกต้อง
ๆ เคยเห็นแบบหลาย ๆ หน่วยงานน่ะค่ะ อย่างทำงานในองค์กร ในบริษัท ต่างแผนกกันก็ส่วนใหญ่จะสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดต่างคนต่างที่ทำ ต้องทำงานด้วยกันและเข้าใจในเนื้องาน หรือมีความสามารถที่เข้าใจอย่างนั้นได้ น่าจะทำให้งานราบรื่นมากขึ้น น่าจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด
ถูกต้องครับและที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวแล้วมีความรู้ทางด้านการตลาด
ค่ะ
โอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จ หรือถ้ามีปัญหาแล้วเขาน่าจะมีศักยภาพในการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วกว่าคนที่ไม่มีความรู้
แล้วส่วนใหญ่เด็ก
อ่า
ๆ ที่จบ ป.ตรี ที่เนี่ยค่ะ เรามีแบบ ต่อโท ต่อเอก อะไรงี้ไหมคะ?
อืมแต่ว่าเด็กเราเนี่ยส่วนมากก็คือจะทำงานก่อน
ส่วนใหญ่จะหาประสบการณ์
หรือบางคนด้วยด้วยด้วยความที่รูปแบบการเรียนของมราชภัฏของเราเนี่ยค่อนข้างจะเอื้อหลายคนก็ทำงานแล้วนะตอนนี้ระหว่างเรียนปีสามทำงานอยู่ออฟฟิศบางคนก็อยู่บริษัทเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่บริษัทผลิตรองเท้านักเรียนชั้นนำก็เป็นเจ้าหน้าที่การตลาดเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้เรียนออนไลน์ก็คือเปิดเห็นทุกคนในออฟฟิศน้องก็คือทำงานจริงๆหรือบางคนก็อยู่บริษัทเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็น
<chuckles> ดีจัง
agent ที่ที่เขาเรียกว่าแบบขอวีซ่าให้กับคนที่ทำงานต่างประเทศเราก็เรามีเด็กที่ปรึกษาคนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่คนหนึ่งสิสองคนรายได้หกหลักต่อเดือน
โอ้โฮ ดีงามจัง
อืมอินสตาแกรมขายรองเท้าเทคนิคของเด็กคนนี้คืออะไรรู้ไหมขายแพงเราชอบพูดติดตลกแล้วเพื่อนชอบแขวะว่าที่มันรวยก็เพราะมันขายแพงเออ
ทำไมอะ คน
เออ
คนต้องอยากได้ของถูกเปล่าคะ
คุณนิตาเคยได้ยินไหมว่าบางครั้งของถูกคนมักจะเชื่อมโยงว่ามันอาจจะไม่ดี
ยังไง?
ก็มี เคยได้ยิน
แต่ของแพงคนเริ่มคนคิดเข้าข้างไปเองว่าถ้ามันแพงมันจะต้องคุ้มค่าคุ้มราคาแต่ของที่เด็กขายอ่ะมันต้องคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะไม่อย่างนั้นลูกค้าจะไม่กลับมาซื้อซ้ำแล้วเขาก็จะไปโพสต์ต่อว่าด้วยว่าซื้อไม่แล้วไม่คุ้มค่าไม่คุ้มราคามันก็เป็นเรื่องของการตลาดตั้งแต่ตั้งต้นเลยแล้วก็ผนวกกับการตลาดสมัยใหม่ด้วยเนาะเหมือนตอนนี้มันก็มีเทคนิคในการตอบของแอดมิน
ดี อืม ค่ะ ก็ถูก อืม ค่ะ ค่ะ
เคล็ดลับธุรกิจออนไลน์เลยก็คือแอดมินต้องตอบเร็วตีสามตีสี่ก็ต้องตอบสมมติว่าแอดมินร้านนี้ตอบช้าถามไปสองทุ่มวันเสาร์ตอบมาอีกทีหนึ่งเจ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์ลูกค้าเปลี่ยนใจซื้อร้านอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ อืม เพราะว่ามีคนตอบไปแล้ว
ถูกในสินค้าประเภทเดียวกันถูกไหม
<chuckles> ค่ะ อืม
เรื่องง่ายๆแค่นี้เอง
อืม
หรือ
ค่ะ
ความน่าเชื่อถือของร้านต่อให้ราคาแพงกว่ากันสินค้าประเภทเดียวกันแต่ร้านเราเนี่ยเขาเรียกเรามีการรีวิว
ดูแลดี อา
เออแล้วน่าเชื่อถือกว่าลูกค้าจะซื้อร้านเรานะ
ยอมจ่ายแพง อืม เพื่อซื้อความสบายใจ
ถูก
ถูกค่ะ
แล้วถ้าลูกค้าซื้อครั้งหนึ่งแล้วแล้วเราไม่แบบทำให้เขาผิดหวังออนไลน์ลูกค้าจะไม่ชอบที่จะเปลี่ยนร้านนะเพราะกลัวว่าจะเจอของไม่ตรงปก
อืม ก็ถูกอีกค่ะอาจารย์
นี่เป็นเรื่องการตลาดนะ
<chuckles>
แม้กระทั่งเรื่องปัด Tinder เจอปัดเราชอบคุยกับลูกศิษย์เราขำๆเนาะปัด Tinder ยังไงให้ผู้ชายแบบ match เราเขาหลงเรามันก็เป็นเรื่องแบบมันก็เป็นเรื่องการตลาดนะสมัยนี้มันจะมีคำว่าไม่ตรงปกรู้หรือไม่ว่าหน้าที่ของการตลาดที่ดีเนี่ยเราต้องส่งมอบสินค้าและบริการให้เกินความคาดหวังของผู้บริโภคสมมติว่าเขาเขากินข้าวกะเพราหมูกรอบห้าสิบบาท
ค่ะ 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 อืม
เขาได้เยอะกว่านั้นในในความคุ้มค่าของของที่เราให้นะครับหมูกรอบเยอะมากไข่ดาวคือไข่เป็ดอย่างดี
ค่ะ
ข้าวนี่คืออย่างนิ่มเขาวาวแล้วเขากินต่อ Tinder เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าตัวจริงสวยกว่าในรูปเขาอยู่ต่อแต่ถ้าเจอตัวจริงแล้วเป็นคนละรูปคนละเรื่องกันแล้วเขาผิดหวังเขาก็จะไปนี่ก็เป็นเรื่องของสินค้าและบริการ
อืม แต่ การตลาดนี่อยู่ในทุก ๆ อณู <chuckles>
ถูกถูก
ทุกอย่างของชีวิตนะคะ นี่ฟังอาจารย์มานี่อยากจะไปเรียนด้วยแล้วนะคะเนี่ย อ่า มานั่งพิจารณาต่อว่าอ๋อมันเป็นอย่างงี้
ด้วยความยินดีเลย
เป็นอย่างงี้ อืม
แล้วการตลาดเนี่ยเราคงเคยได้ยินคำว่ากลุ่มเป้าหมายทางการตลาด
ค่ะ
คำว่าอร่อยคำว่าหล่อคำว่าสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้าเราเราต้องเจาะกลุ่มให้ถูกกลุ่มลูกค้าของเรา
อือฮึ
ดูได้ยังไงว่าเป็นกลุ่มลูกค้าของเราตอบสนอง
ค่ะ
บางร้านเราอาจจะไม่กินร้านนี้แต่ลูกค้าเขากินตลอดหรือเสื้อผ้าบางแบรนด์คนจะชอบคอมเมนต์ว่าเฮ้ยซื้อไปทำไมตัวละเป็นแสน
อืม ค่ะ
คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อเราควรแคร์ใครเราควรแคร์ลูกค้ามันประยุกต์ใช้ได้แม้กระทั่งสมมติว่าเราเป็นแบบเราเป็นคนอ้วนมันก็มีตลาดกลุ่มคนที่เขาชอบคนอ้วนนะ
ค่ะ
ซึ่งคนที่ชอบคนคนอ้วนเขาก็ไม่ชอบคนผอมเราแค่หาลูกค้าเราให้เจอ
ประชากรโลกของเรานี่มีเยอะมาก
ถ
ถ้าเราหากลุู่มให้เจอนี่สบายใจได้เลย
ก ถูกและกลุ่มใหญ่ที่สุดที่เมืองไทยหาเจอในหลายๆธุรกิจในกลุ่มลูกค้าจีนเห็นไหม
อืม
หลายแบรนด์ดังมาจากเมืองจีนแล้วก็กลับมาตีตลาดเมืองไทย
ค่ะ
นี่มันเรื่องการตลาดล้วนๆเลยครับ
อย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ที่เอาจริงๆไม่ว่าจะอยู่ในโซนไหนๆก็ตาม ถ้าเราเข้าใจเรื่องของการตลาดนี่ มันมีช่องทางเยอะแยะ เพราะว่าเอาจริงๆสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่สองปีกว่าๆมาค่ะอาจารย์คะ
อืม
หลายคนนี่แบบตกงาน หลายคนต้องหาอาชีพใหม่ หลายคนเปลี่ยนสายงานไปเลย หลายคนท้อแท้ใจ ทำร้ายตัวเองมีเยอะแยะมากมายเหลือเกิน แต่อาจารย์ยังมองว่าทุกๆอย่างมันยังมีโอกาส มันยังมีช่องทางถ้าเราเข้าใจตลาดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องเลย
อืม ค่ะ
มันมันมันมีโอกาสสำหรับคนที่มีสติแล้วในยุคนี้ซึ่งอยู่ที่ไหนเราก็ทำธุรกิจได้
ค่ะ
แล้วแล้วมันไม่ต้องอาศัยต้นทุนสูงเหมือนแต่ก่อนโดยการมีหน้าร้านแล้วสังเกตไหมมันจะมีอาชีพรับ pre-order หรือรับหิ้วสินค้าตามร้านบางร้าน
อุ๊ยอาจารย์กำลัง กำลังเป็นประเด็นเลยอาจารย์
เราสอนในในวิชาในวิชาหนึ่งนะที่เราสอนเด็กก็คือกลยุทธ์การตลาด
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องอุบไว้แล้วค่ะอาจารย์ค่ะ เวลาไม่พอ ให้อาจารย์ได้ฝากได้ฝากสาขาหน่อย
ได้เลย
เพราะเชื่อว่าตอนนี้ทางผู้ปกครองนะคะ เด็กๆเองที่ฟังอยู่เนี่ย คงรู้สึกสนใจอยากจะไปเรียนรู้หรืออยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งสาขาการตลาดนะคะ ที่อาจารย์สอนอยู่แน่ๆ เราสามารถที่จะทำอะไรยังไงแบบไหนฝากเต็มที่เลยค่ะอาจารย์คะ
ได้เลยครับ ฝากช่องทางได้ด้วยเลยก็คือถ้าใครนึกอะไรไม่ออก search ช่อง Facebook ไปก็คือพิมพ์คำว่าสาขาวิชาการตลาดมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีก็จะเจอ
ค่ะ
Official Fan Page ของสาขาวิชาการตลาดมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะครับแล้วก็สุดท้ายขอฝากสำหรับเด็กๆคนไหนเนาะที่ไม่ชอบสังเกตพฤติกรรมคนไม่ชอบที่จะ communicate หรือหรือเข้าสังคมในคณะวิทยาการจัดการของเราเนี่ยในกลุ่มของบริหารธุรกิจแต่ยังชอบทำธุรกิจมันก็ยังมีเราก็ยังมีสาขาอื่นๆให้เลือกอีกไม่ว่าจะเป็นในสาขาของการจัดการซึ่งสามารถทำได้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าจะอยู่ในออฟฟิศสาขาโลจิสติกการจัดการโลจิสติกซึ่งเป็นสาขายอดฮิตบอกเลยว่าคนจบสาขานี้เนี่ยจบปุ๊บได้งานทำเงินเดือนสูงแล้วก็อีกสิบปียี่สิบปียังเป็นสาขาที่เขาเรียกว่ามีความต้องการสูงครับผมแล้วก็สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ ก็เอชอาร์
ครับผม
ค่ะ
ถูกต้องแล้วก็อีกหนึ่งโปรแกรมพิเศษนั่นก็คือโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีกับ ซี พี โอ สาขานี้นี่ก็คือเด็กที่เรียนเนี่ยก็จะมีทุนการศึกษามีเงินเดือนให้
ค่ะ
ระหว่างเรียนอยู่ที่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
อุ๊ยดีงามค่ะ
เราก็จบไปแล้วก็คือมีงานทำเลย
โอ้โฮ
เด็กก็จะเด็กก็จะเป็นลักษณะที่ทำงานสามเดือน แล้วก็เรียนสามเดือนสลับกันไป
ค่ะ ดีจัง
เปิดในสองสาขาก็คือการตลาดแล้วก็การจัดการนะครับ
ๆ ค่ะ เปิดโลกมากเหมือนกันนะคะ กลายเป็นว่าจริง ๆ แล้วตอนเนี้ยใครที่อยากจะเรียนปริญญาตรีนะ อยากได้วุฒินะ อยากได้มีโอกาสได้แบบเรียนรู้ชีวิตในมหาวิทยาลัย
อืม
อยากได้ความรู้เพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดภาวะมันบีบคั้น เราต้องออกมาทำงานแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นตัวเลือก เป็นทางเลือกที่ดีมากที่เราได้ความรู้ด้วย
ถูกต้องครับเราก็
ได้ทำงานควบคู่ไปด้วย มีเงินด้วย
ถูกต้องเราก็ไม่ต้องกู้กยศให้เป็นหนี้ด้วยเพราะถ้าถ้ากู้ก็เป็นหนี้สำหรับใครที่
อืม <chuckles>
มีความจำเป็นต้องยื่นกู้จริงๆเนี่ยก็กู้ได้ในมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ อ ชอบตรงที่ไม่ต้องกู้ก็ดีค่ะ จะได้ไม่ต้องใช้หนี้ เพราะว่าตอนนีู้
ถ ก
ก็มีหลาย ๆ คนที่จบไปแล้วก็ยังไม่ได้ใช้หนี้ก็เยอะ นะคะ
คือการการไม่เป็นหนี้เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าหนูมาเรียนนะลูกนะหนูจะรู้ว่าหนี้มันมีหลายประเภท
ค่ะ ค่ะ
มันมีวิธีการบริหารจัดการหนี้
โอ
หนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้หรือไม่ก่อให้เกิดรายได้อีกครับผม
้ สี่ปีเรียนพอเหรอคะอาจารย์ <laughs> พอ
พอพอพอแล้วก็
ๆใช่ไหมคะ โอเค มีเรื่องน่ารู้เยอะเหลือเกิน ค่ะ
ถูกต้องครับ
เอาเป็นว่าฝากไว้หน่อยแล้วกันนะคะ สำหรับคณะวิทยาการจัดการนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ถ้าอยากไปเจอกับท่านอาจารย์ปฐมพงศ์นะคะ ก็ไปเจอกันที่สาขาวิชาการตลาด แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายสาขาวิชาก็ลองเข้าไปดูทั้งในหน้าแฟนเพจใช่ไหมคะ แล้วก็เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
วันนี้ต้องขอบคุณ ค่ะ ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะได้แบบว่าไปเจาะลึก หรืออาจจะมี case study ใดๆที่แบบเราจะมาแบ่งปันให้เด็กๆได้แบบคิดตามไปด้วย หรือหลายๆคนที่อาจจะแบบ
ได้เลยครับ
มองหาช่องทางในการที่จะศึกษาต่อนะคะ จะได้มีช่องทางมีข้อมูลเยอะๆนะคะ ในการตัดสินใจด้วย ขอบพระคุณนะคะ สำหรับท่านอาจารย์ปฐมพงษ์บำเริบนะคะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาด คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ